ราคาทองคำพุ่งขึ้นในรอบประวัติศาสตร์ เปลี่ยนแปลงขึ้นลงมากกว่า 10 ครั้งในวันเดียว มันคงไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ หากคุณต้องเปลี่ยนราคาหลาย ๆ ครั้งต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นป้าย LED ป้ายกระดาษ รวมไปถึงการเขียนผ่านกระจก dSignage ขอนำเสนอ โซลูชันที่ร้านทองไม่ควรพลาด GoldSign จอ Digital Signage จาก Samsung สำหรับแสดงราคาทองคำที่ดีและง่ายที่สุดค่ะ Update ราคาทองคำแบบ Real-Time ตามสมาคมค้าทองคำ มีเสียงเตือนเมื่อราคาทองคำเปลี่ยน หรือจะเลือกเปลี่ยนราคาเองด้วยรีโมทคอนโทรล หรือแป้นกดแบบไร้สาย ก็ทำได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์เหมือนระบบอื่น แค่เสียบปลั๊กก็พร้อมใช้งานทันที แถมจอยังเปิดปิดเองทุกวันอัตโนมัติด้วย ไม่เพียงแต่แสดงราคาทองคำเท่านั้น ตัวจอยังสามารถใส่สื่อโฆษณาที่คุณสามารถเปลี่ยนได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการอีกด้วย หมดกังวลเรื่องการเปลี่ยนราคาทองคำไปได้เลย